สวัสดีครับ ผมเจจาก Toyota by J นะครับ วันนี้เจพาเพื่อนมาชม Toyota Yaris Cross รุ่น Smart นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 111 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ในทุกรุ่น ส่วนตัวรถมีอะไรมาบ้างนั้น เดี๋ยวเจพาเพื่อนไปชมครับ จุดแรกเลยเรามาดูส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ กระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีดำด้าน ไฟหน้าเป็นไฟ LED พร้อม Daylight นะครับ ส่วนไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ ขนาดของยางนะครับ 215 60 R17 ครับ ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ตรงประตูข้างนะครับ ก็จะมีตัวกันกระแทกที่เป็นขอบยางสีดำด้านล่างนะครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของน้ำมัน ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 36 ลิตรครับ น้ำมันก็สามารถเติม E20 แก๊สโซฮอล์91 และแก๊สโซฮอล์95 ได้ครับ ค่าประหยัดก็อยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของด้านหลังของตัวรถนะครับ จุดแรกเราไปดูส่วนของด้านบนสุดก่อนนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลาม สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบ Full LED นะครับ มีกล้องถอยหลัง ตรงกันชนท้ายนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมุมด้านข้างซ้ายและขวาครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังของตัวรถทั้งหมดนะครับ จุดต่อมานะครับ เราไปดูส่วนของภายในของตัวรถนะครับ ภายในตัวรถมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ จุดแรกเรามาดูส่วนของประตูฝั่งคนขับครับ ที่รองแขนด้านข้างก็จะบุหนังสีเทานะครับ แบบนิ่มนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ฝั่งคนขับเป็นออโต้ครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อก พับกระจกอัตโนมัติ ปรับเลนกระจกไฟฟ้า และก็มีที่วางขวดน้ำด้านข้างซ้ายและขวานะครับ ภายในตัวรถนะครับก็จะเป็นสีดำ จุดแรกเรามาดูเครื่องเสียงครับ แบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สาย ระบบ Push Start Air Auto นะครับ ทุกรุ่นเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะมีเบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้า และที่วางแก้วน้ำนะครับ 2 ตำแหน่งให้ สามารถพับเก็บได้นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีที่ชาร์จแบบอเนกประสงค์นะครับ 1 ตำแหน่งให้นะครับ ส่วนฝากล่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมมีปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยนะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และก็ปุ่มควบคุมตรงหน้าจอ MID ครับ ส่วนด้านขวามือด้านล่างนะครับ ก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถล และก็ระบบ EV Mode แล้วก็มีกล่องเก็บของนะครับ เล็กๆครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับเอนได้นะครับ และก็เลื่อนหน้าและถอยหลังได้ครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ประตูหลังก็จะบุหนังสีเทานะครับ แบบนิ่ม มีที่วางขวดน้ำด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นเบาะด้านหลังนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นที่วางแขนและวางแก้วน้ำได้ครับ และก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟแบบ Type C 2 ตำแหน่งตรงด้านล่างนะครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบเปิดปิดแบบมาตรฐานนะครับ นี่ก็จะเป็นที่วางของด้านหลังนะครับ เบาะหลังสามารถพับ 40-60 ได้ และก็สามารถพับไปข้างหน้าได้นะครับ สำหรับรุ่น Smart นะครับ จะไม่มีฉากกั้นปิดสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะมีที่เก็บของอีกนะครับ สามารถวางของได้เยอะเลยนะครับ ตรงด้านหลังก็จะมีเครื่องมือต่างๆนะครับ รุ่นนี้มีแม่แรงมาด้วยนะครับ น้ำยาอุดรอยรั่ว แล้วก็ตัวปั๊มเติมน้ำยาครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ จุดต่อมาเรามาดูด้านบนหลังคานะครับ บนหลังคาก็จะเป็นสีดำนะครับ มีที่จับบนประตูทั้ง4บานนะครับ ที่บังแดดด้านหน้านะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยก็จะมีกระจกและมีไฟนะครับ นี่คือไฟเก๋งด้านหน้านะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ไฟในเก๋งทั้งหมดเป็นแบบ LED นะครับ นี่คือไฟเก๋งตรงกลางนะครับ และตอนนี้เจก็พาเพื่อนนะครับ ชม Toyota YARIS Cross รุ่น HEV Smart เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยต่างๆนะครับ ก็ทักแชททักไลน์มาสอบถามเจได้นะครับ หรือต้องการสอบถามข้อมูลรถใหม่หรือโปรโมชั่นรถใหม่ สอบถามเจได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เจก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Toyota by เจไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เจขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ